3 ราศีดวงการเงินเด่นเดือนตุลาคม มีโชคลาภลุ้นเป็นเศรษฐีใหม่ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 3 ราศีมีเกณฑ์การเงินเด่นสุดในเดือนตุลาคม มีจุดเปลี่ยน และมีดวงดาวสำคัญทำให้การเงินขยับ และมีรายได้มาก ได้แก่ ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน ชาวราศีพฤษภถือเป็นเดือนที่มีจุดเปลี่ยนแปลง มีดวงดาวสำคัญ มีอิทธิพลต่อราศีคุณ เรื่องของการทำงาน โดยเฉพาะมีความวุ่นวาย มีพายุพัดเต็มไปหมด แต่ข้อดีของดวงวุ่นๆจะมีโชคลาภ เรื่องการลงทุน มีความเสี่ยง และมีโอกาสได้เงิน มีโชค แต่พอหอมปากหอมคอ แต่เรื่องการเงินบางประเภท อย่างหนี้สิน การทวงหนี้ เงินที่รอ อาจจะไม่ได้มาตามกำหนดเวลาที่เรารอ ช้าบ้างต้องวางแผนให้ดี ราศีเมถุนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 16 กรกฎาคม ชาวราศีเมถุนเป็นราศีที่พ้นเคราะห์ หลายเดือนที่ผ่านมามีเรื่องราวมีความทุกข์ แต่เข้าสู่เดือนตุลาคม พายุพัดไป ท้องฟ้าสดใส เห็นทางสว่าง การงานดาวรุ่งพุ่งแรง การเงินจัดเต็ม มีโชคลาภเข้ามาให้ลุ้น รายได้มีเป็นกอบเป็นกำ การเงินคึกคักเลยทีเดียว ราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม ชาวราศีธนูมีข่าวดี คุณเป็นราศีที่ดวงดี เพราะก่อนหน้านี้คุณเจอกับดวงแรงๆ เป็นเรื่องปวดหัว และเรื่องไม่ดีออกไปจากเดือนกันยายนหมดแล้ว ในเดือนตุลาคมนี้จึงเปรียบเสมือนเป็นเส้นทางใหม่ การเงินเด่นเรื่องโชคลาภ การได้เงิน การเสี่ยงโชค การลงทุนฟุกๆ ได้อย่างแน่นอน เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน 1. การทำบุญ หากคุณต้องการเน้นเสริมดวงชะตาด้านการเงินแบบเน้น แนะนำให้คุณทำบุญที่วัดริมน้ำ หรือทำบุญเกี่ยวกับน้ำ อานิสงส์จะพัดพาโชคลาภเงินทองเข้ามาสู่ชีวิตคุณไม่ขาดสาย เปรียบเสมือนสายน้ำนั่นเอง 2. การเสริมฮวงจุ้ยโชคลาภ ถ้าจะให้ดวงโชคลาภปังขึ้น 200% แนะนำให้คุณหาต้นไม้มงคลมาวางไว้บนโต๊ะทำงาน บอกเลยว่าดีมากๆ โดยเฉพาะต้นไม้ตระกูลกวัก อันนี้ถือว่าดี เพราะจะเป็นการเสริมดวงเรื่องเงินเงินทองทองโดยตรง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ